เขาบอกเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อเราว่าเขาจะหายพอเขากลับไปเราเป็นคนแนะนำให้เขามาไง
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าพี่น้อยขอบคุณมากเลยนะนั่นหายปวดปวดเขาบอกจริงเหรอคุณนันแล้วเนี่ยแหละกับ
เขามาเข้าคอร์ส
มาเรียนเป่ามหาระงับเหรอ
ปู่นั่นแหละ เขาเรียนทางทางโทรศัพท์
อ่า
เขาเรียนกับปู่ทางโทรศัพท์แล้วแมวเขาว่าป่วย
อืม
แมวเขาเป็นโรคอะไรนะ
ไอ เดี๋ยวนะ
อะไรอะ เป็นแบบมะเร็งในเม็ดเลือด
ใช่ไหมคะ
เขาเป่าให้แมวเขาค่าตับค่าไตมันลงอะ
เขาเป่าเองอ่ะ
อ่า
เขาเป่าเองอะ
เขา
แล้วเขา
อ่าฮะ
บอกว่าเป็น
บอกได้เป่าทุกวันเลยแล้วมันมันร้องมากเลยมันร้องปวดแล้วมัน
เขาเหมือนกับ
เขานอนไม่หลับเพราะมันมันเรียกเรียกเรียกเขาก็เลยแบบสวดแล้วก็เป่าเป่าแมวมันหลับอะ
อืม
เขางงเขาบอกว่าพี่นันก็ไม่เชื่อนะนันทดลองวิชาอยู่ แล้วน้อยนอนไม่หลับน้อยก็บอกน้อยเป็นโรคนอนไม่หลับมานานนะปู่
อืม
แล้วก็กินยา แล้วคุณนันบอกว่า เดี๋ยวนันจะเป่าให้นะวันที่เขาเป่าให้สองวันนะเราหลับ
หลับ
เราหลับตั้งแต่
เราก็เลยงง
สี่ทุ่ม ถึงตีห้าครึ่งอ่ะ
อืม
เรางงมากเลยสองวันที่เขาเป่าให้แล้วเราก็ไม่บอกพอวันที่สามเรานอนไม่หลับเราก็ตื่นมาเฮ้ยมันไม่หลับแล้วเราวันที่สามไม่เป่าให้พี่ไม่เป่าให้ไม่สวดให้พี่เหรอเออไม่ได้สวดแต่หนูไม่อยากบอกพี่หนูไม่อยากให้พี่มาติดว่าหนูสวดแล้วพี่หลับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะคิดไง
เออ
ใช่ไหม
ฮะ
เขาบอกให้แนะนำให้มา
เราก็งงอ่ะ อย่างนี้เราก็ต้องเป่าตลอดเหรอ
ดีค่ะ เป็นลูกศิษย์เขาไงฮะลูกศิษย์โยคะเขาดีค่ะ
อ๋อ ครูนันสอนโยคะอยู่
หาแล้วมาที่เนี่ยค่ะมาที่เนี่ย
คุณนันสอนโยคะที่กรุงเทพ
อ่า
มาเป็นลูกศิษย์เขา
น้อยเป็นเพื่อนกับหมอจุ
เนาะ หมอจุแพทย์ทางรอดเนี่ยนะ
เออแต่เราไม่ได้ติดต่อกันเลยแล้วอยู่ๆ
ค่ะ
เอ้า
เพื่อนเรามาเข้าคอร์ส
เอ้า
แล้วเขาก็มาเจอเขาก็คุยคุยกันเขารู้อ้าวเราเป็นลูกศิษย์โรงเรียนเดียวกันนี่เบญจมาราชาลัย
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเขาก็เลยไลน์ไปบอกกลุ่มเพื่อนว่าเขามาเจอเพื่อนหมอแผนไทยที่นี่แล้วเขาก็มาเข้าคอร์สจะดีมากเลยก็เลยเราก็เลยมาตามตามกันมาไง
อ่า
คุณนันที่เขามาคอร์สที่แล้วอะ
ครูนันที่กรุงเทพค่ะ กรุงเทพเขาเป็นสอนครูสอนโยคะเราอะ
ไม่แล้วคุณนันยังอัดวิดีโอเขาเลยเขาบอก
อ่า